เอาไปอีกแล้วนะฮะสำหรับเบสเครื่องครัวเบสคิทเช่นเบสเชียงใหม่ของเรานะครับ วันนี้พี่แจ็คเจ้าเก่าเนาะก็ จะมา preview สินค้าที่เป็นสินค้าเข้าใหม่นะฮะเพราะว่าลูกค้าถามกันเข้ามามากเกี่ยวกับเครื่องผสมที่ราคาไม่แพงนักนะฮะแต่เกรดพรีเมียมหรือว่าเกรด A กึ่งๆนั่นเองเนาะก็จะมีเครื่องผสมตัวนี้มาแนะนำให้สำหรับลูกค้าที่ทำเกี่ยวกับเบเกอรี่นะครับจะเป็นเครื่องผสม 5 ลิตรนะฮะยี่ห้อนาโนเทคเนาะตัวนี้นะครับส่วนประกอบของตัวสินค้าตัวเนี้ยนะครับเครื่องผสมตัวเนี้ยจะทำมาจากเหล็กหล่อเลยนะฮะทำให้ความสั่นสะเทือนตอนเครื่องทำงานเนี่ยจะมีน้อยมากนะฮะ เดี๋ยวพี่แจ็คลองทำให้ดูนะครับ สามารถปรับระดับได้ถึง 8 speed เลยนะฮะก็คือระดับ 0 ถึง 8 นะฮะ ก็จะมี 3 หัวตีด้วยกันเนาะเห็นไหมครับ จะมีตีไข่นะฮะตีครีมแล้วก็ตีแป้งนะตัวนี้สามารถตีแป้งได้ไม่เกิน500 กรัมนะครับเนาะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีตัวสำหรับบังนะฮะ ใส่แป้งก็ใส่ตรงนี้เนาะ นะครับ นะฮะ ก็วิธีเปลี่ยนหัวก็ยกหัวแบบนี้ขึ้นมานะครับก็จะมีตัวปลดตัวนี้เนาะแล้วก็ยกขึ้นมาง่ายฮะ นะครับ ก็เหล็กหล่อแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะฮะก็ถอดล้างทำความสะอาดได้ง่ายๆนะครับราคาก็ไม่สูงจนเกินไปเนาะและเป็นราคาที่จับต้องได้นะ นี่นะฮะวิธีเปลี่ยนหัวก็ง่ายๆนะครับ ดึงออกมาแบบนี้เนาะสมมุติเราจะ ตีแป้ง เราก็จะใส่หัวตีตัวนี้เข้าไปนะครับเห็นไหมครับ ง่ายๆได้ละ แบบนี้นะครับแล้วก็กดลงไป กำลังวัตต์ก็ไม่เยอะนะครับ350 วัตต์เนาะ นะครับ ก็เป็นเครื่องผสมที่หน้าตา สวย นะครับแล้วก็ดูดีอยู่ตัวอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเป็น เครื่องผสมที่วัสดุเกรด A นะครับก็คือว่าเป็นเหล็กหล่อทั้งตัวเนาะแต่ว่าราคาสามารถจับต้องได้นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง inbox ของทางเบสเครื่องครัวได้เลยขอบคุณมากครับ